สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรัก แฟนหมัดมวยทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สี ประจำอาทิตย์ที่6ธันวาคม2563นะครับ ระหว่างคู่แรกนะครับ เป็นมวยไทย มวยรอบปูนเสือนะครับ คู่1และคู่2นะครับ เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับ คู่แรก เจ้าพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทนะครับ จะเจอเจ้าฟ้า สยามสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับ ต่อไปคู่ที่2นะครับ เป็นมวยรอบปูนเสือเหมือนกันนะครับ ระหว่างเจ้าฉลามเสือนายกเอท่าศาลานะครับ จะเจอกับ เจ้าดาบดำปตท.ทองทวีนะครับ ต่อไปแล้วครับรองคู่เอกนะครับ เจ้าวุฒิไกรวจักรวุฒิจะเจอกับเจ้าตวงทรัพย์ส.สละชีพนะครับ คู่เอกประจำสัปดาห์นี้ได้แก่ เจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับ จะเจอกับ เจ้ารุ่งแสงตะวันส.พาราชนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับ มวยคู่แรกเลยนะครับ เริ่มจากเจ้า พันสิงห์ คลองสวนภูรีสอร์ทนะครับ เป็นมวยภาคอีสานนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นมวยซ้ายนะครับ ถนัดวงในนะครับ เป็นมวยเข่ารูปร่างช่วงโชคดีนะครับ ปอดใหญ่ปลายแรงปั้มตีเหนียวแน่นนะครับ ได้เปรียบ ช่วงชกนะครับ จะเจอกับ เจ้าฟ้าสยามนะครับ สิทธิ์ไทยแลนด์นะครับ เจ้าฟ้าสยามเป็นมวยขวานะครับ มี ตีนหน้า หนักหน่วงรุนแรงนะครับ มี เตะขาต่อยหมัด ปั้มตี ในรุนแรง ครบเครื่อง หัวจิตหัวใจดีนะครับ ซึ่งเจ้าฟ้าสยามเคยชนะเจ้าพันสิงห์มาในครั้งก่อนนะครับ ก็วันนี้ถือว่า จะเจอกันอีกรอบนะครับ ในครั้งก่อนผมมองดูท้ายๆนะครับ เจ้าพันสิงห์จะรู้สึกว่าจะเหี่ยวไปนะครับ วันนี้ ผมมองไป ที่เจ้าพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทนะครับ จะเบียดแซงท้ายๆยกนะครับ จะเบียดแซงท้ายๆยก ต่อไปนะครับ คู่ที่2นะครับ เป็นมวยรอบปูนเสืออีกเหมือนกันนะครับ ฉลามเสือนายกเอท่าศาลานะครับ เป็นมวยรูปร่างดีนะครับ เป็นมวยเข่าสูงยาวเข่าดีนะครับ ล็อกมุดมัด ดันตีแทงเข่าดีนะครับเป็นมวยเข่านะครับสูงยาวเข่าดีซึ่งส่วนเจ้าดาบดำนะครับปตท.ทองทวีนะครับ เป็นมวยครบเครื่องเรื่องฝีมือนะครับเตะต่อย หมัดหนักรุนแรง มี ลุ้นน็อกลุ้นนับได้นะครับเจ้าดาบดำปอทองทวีนะครับ และก็มีวงใน ดันตีปั้มสู้ หัวจิตหัวใจดีนะครับ ในไฟต์ก่อนเคยเบียดแซงชนะเจ้าฉลามเสือนายกเอท่าศาลา มา แต่วันนี้เจอกันอีกครั้งผมจะ มองไปที่เจ้าฉลามเสือนายก เอท่าศาลาจะได้เปรียบช่วงชกรูปร่างสูงยาวเข่าดีจะเบียดแซงท้ายๆ เกม ต่อไปนะครับ รองคู่เอก ซึ่ง จะพบกันระหว่าง เจ้า วุฒิไกรว.จักรวุฒิ จะเจอกับเจ้าตวงทรัพย์ ส.สละชีพ เจ้าวุฒิไกรนะครับเป็นมวย ครบเครื่องเรื่องอาวุธรูปร่างสูงยาวเข่าดี มีหมัดมีแข้ง และก็มีฟันศอกบ้างเล็กน้อยนะครับ เข่าในวงใน ดูรุนแรงเหนียวแน่นนะครับ จะเจอกับเจ้าตวงทรัพย์ ส.สละชีพ ซึ่งเป็นมวยฝีมือวงใน มีปั้มตีสู้ เก็บกันอาวุธเก่ง คู่นี้ มอง ท้ายๆเกม ผมจะให้เจ้าตวงทรัพย์ ส.สละชีพนะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือเตะต่อยหนักหน่วงรุนแรงเก็บกันอาวุธเก่งจะเบียดแซงเจ้าวุฒิไกร ว.จักรวุฒิไปในช่วงท้ายๆยก ต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นคู่เอกประจำสัปดาห์ ของอาทิตย์ที่6ธันวาคม 2563นะครับ ระหว่างเจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุข เจอกับเจ้ารุ่งแสงตะวัน ส.ผ่านราชนะครับ เจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขเป็นมวยฝีมือหลักเหลี่ยมวงใน มีปั้มตีรุนแรงเหนียวแน่น ต้นๆคิดว่าจะมาก่อน นะครับ ส่วนเจ้ารุ่งแสงตะวัน ส.พานราช เป็น มวยจังหวะฝีมือเตะขาต่อยหมัดวงในมีเข่า วันนี้มา ล้างตา กับเจ้าเหนือธรณี สำหรับคู่นี้ ผมจะมองไปที่เจ้าเหนือธรณีจะได้เปรียบ ช่วง แรกนะครับช่วงต้นๆยก นานๆทีผม ให้ไปที่รุ่งแสงตะวัน ส.พานราชจะเบียดแซง ท้ายๆเกม สำหรับคู่นี้ สนุกดูเดือดแน่นอนครับ สำหรับคู่เอกประจำสัปดาห์นี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผม